อ๋อคุณยายบอกพอเห็ดปวกคุณนะพี่น้อง เห็ดปวกแดงอ๋อคือเห็นดอกเดียวเอาเอา เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
มีดอกเดียวนะ
นี่เลยสองดอกสองดอกนี่ดอกจุ่มๆหน่อยๆนี่เห็นไหมเนี่ย เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
โอ้ย
เพราะแม่นห้อยเขาเจ้าเอาไปหรอบ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อาจสิเป็นห้อยเก่าเขาเจ้าเอา
นี่
มันเหลือ
มันเหลือเขาบ่
อืม โอ้มาดื้อขวนเอ้ยพี่น้อง มันก็พอน้ำเผือนโอ้ซับขาขาดพุ่นยายบ่า
โอ้ยสับขาขาด
นั่นดอกหนึ่ง
มันดึงจะรดเนาะ โอ้ย
อืมพอเห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง อืม ขากระลุดไปซะ เห็ดปวกปวกดอกเดียวมันวะนี่ โอ้ โอ้มีแนวกินไปแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้เห็ดปวกขาใหญ่อยู่เด้อเห็ดปวกกะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสาระพาพี่น้องมาเขาป่าหาซองเห็ดเนาะค่ะ วันนี้เฮาเปลี่ยนพิกัดมาเนาะมาทางป่าหนองฮีค่ะ มากับคุณยายพูดคุณยายเราอยู่คุณค่ะคุณยาย พ่อบ่เนาะผุนคุณยายกำลังซองอยู่ ขอหยังจักแนวว่าซั่น อันนี้ครั้งแรกที่เฮามาเนาะพี่น้องนี่ป่านี่ ป่าหนองฮีค่ะพี่น้อง คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด้อไปหลุนน้ำคุณยายเนาะค่ะ ป่านี่เฮาประท่านเคยมาครับปีนี้เฮาหอกก็มาครั้งแรกเนาะแม่เนาะ มันสิโชคสิหมานบ่พี่น้องไปหลุนน้ำกันค่ะ ดอกแรกแหกมันเนาะค่ะพี่น้องพอเห็ดไข่ เห็ดไข่ขาวเห็ดไข่พ่นค่ะพี่น้อง ดอกแรกเลยค่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่ง มันถือฝนแล้ว
ใจก็บ่พอยังเป็นแนวไป
เออแปลกเนาะ งานขามานี่แทบสิบ่เห็นหยังเลย
อืม
พ่อเฮ็ดดินดอกหนึ่งนี่ว่ามันพ่อท้องพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ว่ามันพอทองคำ
<laughs> โอ้ย เงียบเหงาซะเหลือเกิน มีดอกเดียวนุ่มบ่แม่
มันจึงจะมีดอกเดียว
มีดอกเดียวค่ะพี่น้องนี่ ดอกละสามกิโลเด้อพี่น้องยางมากนี่ก็สิพอดอกหนึ่ง
อืม
เป็นหยังนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง อ๋อ เห็ดดินค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำคุณยายค่ะพี่น้อง โอ้ พอหยังเนาะคุณยายย่างไก่แสนไก่อ่ะ มื้อนี้นี่แจ็คพอตบ่เฮานี่ อืม เห็ดหน้าแร่บ่ โอ้โอ้ย
ขาหัก
คืองัดขาหักว่าโอ้ยเหลืออยู่เครื่องหนึ่ง
มันอยู่ในอันอุ้มไม้เห็น
อืมงามอยู่
คอแดงตัวนี้
เอาละ
อืม
เงียบสงบอีหลีพี่น้อง เฮ็ดกับบ่ทันออกดอกมั้งหรือว่าจังได มากะ บ่ทันพอหยังอยู่พี่น้องพอ เฮ็ดบ่กี่ดอกคือจังเพิ่นบ่ทันขึ้น หรือว่าเฮ็ดบ่ทันเกิด
เกิดว่าเกิด
หรือว่าว่ายไปแล้ว แต่ว่าก่อนเขามาเฮาก็พอพี่น้องเพิ่นอัน เขามาเพิ่นก็ว่าเฮ็ดปวกออกเพิ่นว่ามาอยู่อัน ประมาณสี่ห้าคน ก็เลยอันนี้ก็เท่ากับเฮามาสำรวจป่าเนาะ ว่าเห็ดอีหยังออกแน่ แต่ว่ามาแล้วก็ รู้สึกว่าสิเงียบมีซีรีส์อยู่พี่น้อง พ่อเห็ดดินดอกหนึ่งว่ามันพ่อท้องพุ่นอะ <laughs> บ่ต้นบ่กรไปอีกทางหนึ่งกับบ่พ่อคือกันพี่น้อง แยกกันไปแต่ว่า เมื่อกี้ก็ว่า หยังแต่โดนๆบ่ทันพ่อหยังอยู่ว่าซั่น คุณยายเราก็ขยัน ออกมาออกกำลังกาย ประพาสป่าเฮ็ดหยังล่ะคุณยาย เห็ดอะไรเอ่ยนั่นเห็นบ่น่ะ
เฮ็ดละหมาก
เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากพี่น้อง นี่เราก็สิขึ้นแต่ประมาณนี้พี่น้อง เห็ดน้ำหมากเก็บเลยค่ะคุณยาย ย่างอ่ะอ้อมป่าอยู่นี่พอเห็ดน้ำหมากดอกนึง โอ้ยเอาเอา เอาเห็ดน้ำหมากดอกนึงค่ะพี่น้องนี่ เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิอัน ขอเบิ่งกับตานะค่ะ พยางมาบักว่าแม่นสิน นี่
พ่วงไปเรื่อยๆย่อไปใส่เป็นไปใส่แต่ว่ามันเออ
นี่นี่ป้า ดพี่น้องเพิ่นได้หลายอยู่เลยนี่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 มาคล้องกับตาเพิ่นพุ่นน่ะ
มันจะได้ใส่หมูดอกแดงๆ
ป้าดเบิ่งแน่
เจ็บไหมเรื่อยแม่ยายจะว่าหม่องไหนเป็นหม่องใด
เห็ดไข่แม่พี่น้องขอจับนี่เด้อค่ะ มึงมึงมึงสิจับของพี่น้องให้เบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องเห็ดไข่โพ่น เห็ดไข่ขาวป้าด
ก็ข่อยคือยางซื่อๆคือบ่มีอิหยัง
อืมบ่พอหยังเลยว่ามันเห็ดพระท่านออกค่อยเข้ามาหลายเทียไปค่ะนี่
อันข่อยหัวตาสิมามื้อนี้ล่ะข่อยไปดำตะนะ
เนาะ
แล้วหัวตาสิมาน้ำหมู่เพิ่น
ก็ยังว่าเพิ่นหมานอยู่ตัวนี้ หนูบ่พอหยังเลย พอเห็ดดินดอกนึงพี่น้อง อือเบิ่ง เห็ดดินพี่น้อง ตุ่มๆค่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้อง เห็ดดินตุ่มๆ ปาดพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดน้ำคุณยายค่ะ แม่นเห็ดไข่บ่ล่ะคุณแม่
ว่ามันเมียนอยู่ไหน
คุณยายคักแท้แม่นบ่แข็งแข็งบ่ เห็น เอาเก็บเลยค่ะ
คนได้เด้อพี่น้อง
กวนได้บ่ <laughs> พูดน่ะ ดอกแง่คักแง่แนวแม่นอีหลีเห็ดไข่ขาว นี่เบื้องหลังเพิ่นอ่ะ
หอมค่ะ
หอมคุณยายว่าพุ่นน่ะหลังเพิ่นโอ้ย
หอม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 
ดอกใหญ่คัก
อืม
ดอกใหญ่คักแง่เนี่ย เห็ดดินค่ะพี่น้อง ดินหนึ่งดอกแต่ก็ดอกไม่ใหญ่ดอกค่ะ เด็กเห็ดกอแดงพี่น้อง เห็ดกอแดงดอกหนึ่งค่ะนี่ เสียงคุณยายเอื่นอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นย่างขับไปคนละทางกับสาราเนาะ นี่เดี๋ยวเราเก็บก่อนโอ้จักเพิ่น ขึ้นทางใดทางใดขาเพิ่นนี่ ป๊าดดอกเพิ่น ง่ายแห้ง แต่ว่ากระแตกค่ะพี่น้อง
น้อง
ปาดเห็ดกอแดงมีดอกเดียวหนึ่งวะ ดอกงามของพี่น้องแดงจัดเลย
มันก็เกิด โอ้ย
นี่นะอย่าว่าแนวกินขา
แม่งกินขา อืม
ป้าใดกับป้านั่นเนาะ
อืม
มีแนวกินขาเพิ่น ไปหาเลาะน้ำคุณย่าไปค่ะพี่น้อง อ๋อหนนเห็นแล้วยุบฟ้ายุใส สองสามดอกกับมันเหยียบคุณยายว่ะ เห็ดน้ำหมากว่ะแม่
อืม
มันไปทางเขาหรอวะตัวนี้ สอง
อืมเลยตัดขาหยา
นี่ดอกนึง
อืม
วันนี้หาเห็ดนี่หินนี่หลีพี่น้อง พอสิพอแตละดอก
คือมีแต่ดอกเดียวดอกเดียวคือบ่พอหมู่พอพวกนะพี่น้อง
พอดอกเดียวพี่น้อง เห็ดก่อแดงโอ้ย
กำลังบูขี้ดินขึ้น
เออ แดงจัดเลย พอเห็ดดินดอกนึงพี่น้อง เห็ดดิน อ่ะมาเห็ดกอแดงนี่พี่น้อง เห็ดกอแดงกับคุณยายค่ะ สวยค่ะ พี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดกอแดงโอ้มันก็ขึ้นน้ำเหงาไหมคุณตัวนี้
โอ้ย
ได้บ่ล่ะคุณยาย
มันไปทางเขาหรอบ่
โอ้ดอกบักง่ายหนึ่ง ส่วนนี้ได้คุณเด้อพี่น้อง ไปบ่ค่ะ
พูดนะ
ปาด ดอกง่ายเด้ คุณน่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้อง อ๋ออ๋อคุณยายว่าพอเห็ดปวกคุณนะพี่น้อง เห็ดปวกแดงอ๋อคือเห็นดอกเดียวเอาเอา เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
มีดอกเดียวนะ
นี่แหละสองดอกสองดอกนี่ดอกตุ้มๆหน่อยๆนี่เห็นไหมน่ะ
โอ้ย
เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง เพราะแม่นห้อยเขาเจ้าเอาไปหรอบ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อาจสิเป็นห้อยเก่าเขาเจ้าเอา
นี่
มันเหลือ
มันเหลือเขาบ่
อืม โอ้มาดื้อขวนเอ้ยพี่น้อง มันก็พอน้ำเผือนโอ้ซับขาขาดคุณยายบ่า
โอ้ยสับขาขาด
นั่นดอกหนึ่ง
มันดึงจะโลดเนาะ โอ้ย
มาพอขี้เก้าเพิ่นพี่น้องมาหมู่เพิ่นเอาไปแล้ว ได้อยู่สองจีหน่อยๆตุ่มๆ พอหลายกว่านี้ก็บ่ได้เนาะ
อืม
เห็ดดินดอกหนึงพี่น้อง
ดอกหยังอ่ะ
เห็ดปวกหน่อยพี่น้อง เห็ดปวกปวกดอกเดียวมันว่านี่ โอ้ โอ้มีแนวกินไปแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้เห็ดปวกขาใหญ่อยู่เด้อเห็ดปวกกะ
กอแดงค่ะพี่น้องได้ตัดขาบ่หักเปาะมาเลย เอ้า แทบสิบ่ได้ตัดขาเลย คุณยายละขวดเอาเห็ดละโงก พอเห็ดละโงกดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ เห็ดไข่เอ้ย
หมกจอยหนึ่ง
โอ้นั่น
เอา
ละโงกเหลือง
งงเหลือง
สีส้ม
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวสารัตสิพาคุณยายออกไปข้างนอกไป ถามว่าต้นบกรอยู่ข้างนอกเนาะ ให้คุณยายเอาผลงานเข้ามาเบิ่งเบิ่งโอ้มื้อนี้มาพามาประพาสป่า หาสำรวจเบิ่งซื่อๆพี่ พอได้แกงดูพี่น้องแกงหนึ่งอยู่นี่ค่ะ แทบสิบ่ได้เก็บเห็ดเลย <laughs> ยางหมู่เพิ่นก็เข้ามากับซองกับตาเพิ่นกับพ่อได้แน่แต่ว่าเพิ่นมาก่อนเฮาเนาะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหม เดี๋ยวสิพาไปเลาะป่าคือเก่าคุณยายก็บ่เข็ดคุณยายว่า พะ
อืม
บ่เข็ดบ่คุณยาย
บ่เก็ตแล้ว
บ่เข็ดแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไฟผ้ากลับบ้านมานี่
คลิปหน้าพอกันไหมเด้อพี่น้อง
คุณยายสิพาไปลุยต่อ
ว่าสาวรัตน์เพิ่นสิพาไปป่าไหน
อันนี้เฮาอันมาป่านี่เฮาบ่ทันเคยเข้ามาเนาะ ในรอบปีนี้แหละพี่น้อง อันนี้ป่าอิหยังก่อ ป่าหนองฮี
แม่น้องฮี่
เฮายังบ่เทินเคยเข้ามาเฮาก็เท่ากับเฮามาเบิ่งก่อนเนาะได้ยินหมู่เพิ่นว่าเห็ดออกเฮาก็เลยมาแต่ว่าถามพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าเห็ดวายบ่แม่นเห็ดออกเพิ่นว่า มันวายแล้วเพิ่นว่า เฮาก็เลยอั่น พามาสำรวจป่าค่ะ ไปเก็บแหน่นิดหน่อย
ตำรวจป้าซ้ำนี่ก็เอาค่ะพี่น้อง
พาคุณยายมาออกกำลังกาย
ไข่หน่อยซ้ำไข่สิโอน